หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ขอบคุณสำหรับแฟนช่องที่อยู่กันในไลฟ์ฟุตบอลเมเนเจอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวานนี้นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบกันช่วงนี้พรีเมียร์ลีกใกล้กลับมาแข่งขันแล้วพลพรรคผีแดงอย่าลืมเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วมาสู้กันใหม่ในคืนวันเสาร์ติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรด แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มมาที่เรื่องราวของดาวิดกาโมกองหลังดาวรุ่งที่มีข่าวกับแมนยูแต่ต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ตัวนักเตะนั้นโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับบราก้าทีมดังในพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสจนมีข่าวว่าโอเลกุนาโซชาสนใจดึงไปร่วมทีมเพื่อเป็นทางเลือกให้กับแผงเกมรับพี่ใหญ่ในตำแหน่งเซนเตอร์นั้นยูไนเต็ดมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ทำงานร่วมกับเอริกบายี่ที่เจ็บบ่อยและวิกตอร์ลินเดเลฟส่วนแอ็กเซลตุนเซเบ้นั้นสอดแทรกขึ้นมาแล้วดาวิดกาโมในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนั้นตรงตามสเปคโอเลกุนาโซชาคืออายุน้อยและมีฝีเท้าที่ดีจุดเด่นของกาโมนั้นมีหลายอย่างทั้งการเข้าสกัดบอลที่แม่นยำและโดดเด่น มีสถิติการเข้าสกัดบอลสูงสุดเป็นอันดับสองของลีกโปรตุเกสเมื่อนับจากผู้เล่นที่ลงเล่นอย่างน้อย ห้า เกม ทำให้ตัวรุกคู่ต่อสู้เลี้ยงบอลผ่านเขาได้น้อยมากๆและมีสถิติการเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ลูกกลางอากาศของกาโมนั้นถือว่าทำได้ดีติดท็อป สิบ ในลีกโปรตุเกสเช่นกันเคียงข้างกับนิโคลัสโอตาเมนดี้และเปเป้สองนักเตะรุ่นใหญ่ที่ผ่านการค้าแข้งในลีกยุโรปมาแล้วอย่างโชคโชน ดาวิดกาโมนั้นมีสัญญากับบราก้าถึงปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากที่สุดแต่ยังสามารถขยับไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ หก ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจหากยูไนเต็ดต้องการดึงตัวมาร่วมทีมในราคาที่ไม่แพงต่อกันที่ประเด็นของปอป็อกบายังร้อนระอุไม่เลิกหลังจากให้สัมภาษณ์แบบมีนัยยะตอนเข้าแคมป์อยู่ในทีมชาติฝรั่งเศสเกี่ยวกับอนาคตภายในทีมปีศาจแดงล่าสุดไมกาลิชาอดีตแบ็กแมนซิตี้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้อย่างถึงพริกถึงขิง โดยบอกว่าผมมองว่าปอป็อกบาต้องให้ความเคารพแมนยูไนเต็ดมากกว่านี้เราเคยพูดถึงเอเย่นของเขาไปแล้ว ว่าไม่ควรปล่อยให้พูดถึงอนาคตการค้าแข้งของเขาซึ่งเราทุกคนเห็นด้วยกับเรื่องนั้นแม้เขาจะทำผลงานได้ดีกับทีมชาติแต่ในสโมสรกลับมีปัญหาทุกคนที่ยูไนเต็ดนั้นให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาเป็นอย่างมากผมไม่อยากโจมตีเขาไมการิชาร์ดเผยและผมเชื่อว่าเขาจะอยู่กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป เขาอาจจะดีพอที่พาทีมประสบความสำเร็จถ้าเขาโฟกัสที่ยูไนเต็ดอย่างเต็มที่แต่เอาจริงๆผมเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเขาไปบ้างแล้วหลังจากที่เขาพูดแบบนั้นออกมาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเขารู้ว่าปัญหาอะไรบ้างที่อยู่ใกล้ตัวเขา โอเลกุนาโซชาออกมาปกป้องเขาหลายครั้ง ซึ่งเขาควรทำตัวให้เหมาะสมกว่านี้ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร กรณีของปอป็อกบายังไม่รู้ว่าสโมสรจะตัดสินใจแบบไหน เพราะโซชาก็ออกมาปกป้องนักเตะโดยตลอด แต่ถ้าป็อกบาไม่ยอมต่อสัญญา ก็อาจจะต้องทำอะไรบางอย่างในซัมเมอร์ปีหน้า เพื่อป้องกันการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆ เมื่อสัญญาเข้าสู่ หก เดือนสุดท้าย ผีพร้อมปล่อยแข้งส่วนเกินออกจากทีม แมนยูเต็ดเตรียมหาทางปล่อยนักเตะที่ไม่ใช้งานออกจากสโมสร เพื่อขุมกำลังที่ดีขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ รายงานระบุว่ายูไนเต็ดพร้อมจะปล่อยฟิลโจนส์ ทิโมธีโฟซูเมนซา เซกิโอโรเมโล มาร์กอสโลโฮ และโอเรียนิกาโล เพราะพวกเขาเหล่านี้แทบจะไม่ถูกใช้งานเลยในระยะหลัง ยูไนเต็ดยังคงมีข่าวกับปีกขวาและเซนเตอร์แบ็กอยู่ ซึ่งตลาดโควิดแบบนี้เงินมากเงินน้อยก็ต้องเอาไว้ก่อนครับ มีฟิลโจนส์เพียงรายเดียวที่เหลือสัญญายาวกับทีม ที่เหลือนั้นสัญญาใกล้หมด และบางคนกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ ถ้าปล่อย สี่ คนนี้มัดรวมกันได้ อย่างน้อยก็จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มให้สโมสร สิบถึงสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชม ผีลุ้นกำลังสำคัญฟิตพอลงเล่นดวลเวสต์บรอมหรือไม่ แมนยูแต่ต้องรอเช็คสภาพความฟิตของวิกตอร์ลินเลิฟที่มีอาการบาดเจ็บหลัง จากการรับใช้ทีมชาติสวีเดน เช่นเดียวกับอองโตนี่มักเซลที่อยู่บนม้านั่งสำรองกับทีมชาติฝรั่งเศสในเกมล่าสุด ส่วนอเล็กเตเลสที่มีผลตรวจโควิดล่าสุดเป็นลบแล้วนั้น รายงานระบุว่าต้องรอติดตามการอัปเดตจากบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชาในการแถลงข่าวก่อนเกม อีกคนที่ยังไม่แน่ใจก็คือมาคัสแรชฟอร์ดทั้งหมดนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะลงสนามได้หรือไม่ในเกมพบเวสต์บรอมวิชคือวันเสาร์นี้เวลาตีสามตรง ส่วนผู้เล่นที่ไม่ติดทีมชาติซ้อมเข้มตามปกติที่ศูนย์ฝึกแคริงตันครับ ทุกคนมีสภาพร่างกายที่ดีเยี่ยมทั้งอักเซล ตวนเซเบ้ฮวนมาตาเนมันยามาติช แอลลอนบิซากา เฟส ฟาคุนโด เปเยซี่ และไบดอนวิลเลียม หลังจากนี้ปีศาจแดงจะมี สี่ เกมติดรออยู่ซึ่งเป็นโปรแกรมสำคัญทั้งหมดในการดวลกับเวสต์บรอมวิช อิสตันบูลบาซักเซฮีในการแก้มือที่โอลด์ทราฟฟอร์ด ดวลเซาท์แฮมป์ตันของราฟ ฮาเซนฮุตเทิลที่ผลงานดี และต่อด้วยการดวลเปแอสเช ซึ่งหากลูกทีมของโซชาทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง น่าจะทำให้มีความพร้อมและความมั่นใจ ก่อนที่จะลุยในเดือนสุดท้ายของปีอย่างเดือนธันวาคม ซึ่งมีโปรแกรมช่วง Boxing Day ที่เป็นโปรแกรมเตะถี่รอพลพรรคผีแดงอยู่ ต่อกันที่เรื่องราวของไดโยอุปาเมกาโน มีรายงานว่านักเตะอาจจะตัดสินใจย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ รายงานจากสื่อเยอรมันอย่างสปอร์ตบิลระบุว่าแมนยูเต็ดยังสนใจในตัวไดโยอุปาเมกาโนอยู่ ทีมสตาฟโค้ชของปีศาจแดงรวมถึงโอเลกุน่าโซชานั้นชื่นชอบฝีเท้าของกองหลังไลป์ซิกเป็นอย่างมาก และพร้อมจะล่าลายเซ็นนักเตะแข่งกับลิเวอร์พูลที่มีปัญหากองหลังบาดเจ็บหลายคน อีกทีมที่สนใจนักเตะเช่นกันคือบาเยิร์นมิวนิกเพราะสถานการณ์ของดาวิดอาราบายังไม่แน่นอนถ้าสถานการณ์ของอาราบายังคลุมเครืออยู่แบบนี้มีโอกาสที่ทีมเสือใต้จะเข้ามาร่วมในดีลนี้ด้วยสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมอาจจะเลือกเดินดีลอูปาเมกาโน่ในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยครับเพราะถ้ารอไปถึงซัมเมอร์การแข่งขันอาจจะสูงขึ้นสภาพการเงินของแต่ละทีมอาจจะดีขึ้นด้วยค่าตัวเบื้องต้นที่ไลป์ซิกพิจารณาปล่อยตัวกองหลังจอมแกร่งวัย ยี่สิบสอง ปีอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร ตอนนี้ยูไนเต็ดมีข่าวกับเซนเตอร์อยู่สองคนเท่านั้นก็คือดาวิดกาโมที่รายงานไปในตอนแรกและไดโยอุปาเมกาโน่เป้าหมายเดิมจากเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และประเด็นที่แฟนๆยังคงให้ความสนใจเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกับสโมสรใหม่ของเขาหากการย้ายทีมเกิดขึ้น ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องเอดูอาโดอินดา กูรูฟุตบอลจากสเปนมองว่าคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะถูกปล่อยตัวจากยูเวนตุสอยู่ที่ว่าจะเป็นตลาดเดือนมกราคมนี้เลยหรือรอไปถึงตอนซัมเมอร์ปีหน้ารายงานระบุว่าตอนนี้จอร์จเมนเดสเอเย่นของนักเตะพยายามหาทีมใหม่ให้โรนัลโดแล้ว สองทีมที่เมนเดสติดต่อไป คือปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนยูไนเต็ด ความเป็นไปได้ในดีลเกิดขึ้นในหลายอย่างครับอาจจะเป็นดีลสลับขั้วหรือเพิ่มเงินหรือขายขาดรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของสปอนเซอร์มาเกี่ยวข้องเพราะโรนัลโดนั้นมีภาพลักษณ์ทางการตลาดที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งมากๆโดยแฟนบอลแมนยูไนเต็ดบางส่วนนั้นเชียร์ให้มีดีลต่อเนื่องระหว่างปอล ป็อกบากับโรนัลโดโดยหาจุดลงตัวในเรื่องของธุรกิจมาพูดคุยกันคริสเตียโนโรนัลโดนั้นอยู่กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า ก่อนจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนี่เป็นเวลา สิบเอ็ด ปีแล้วที่โรนัลโดยังวาดลวดลายอยู่บนฟุตบอลระดับสูงกับทีมชั้นนำของยุโรปและกระแสเรียกร้องให้โรนัลโดกลับบ้านยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะทุกคนนั้นคิดถึงการวาดลวดลายของโรนัลโดในสนามโอลด์ทราฟอร์ดเป็นอย่างมากก่อนจะลากันไปช่วงท้ายผมมีลีลาของอามัด เดียโลครับที่จะย้ายเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมมาฝากกันพลพรรคผีแดงอาจจะคาดหวังกับฟอร์มของอามัด เดียโลครับแต่ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆให้นักเตะค่อยๆเติบโตและผมเชื่อว่าอามัด เดียโลจะเป็นส่วนเติมเต็มของแมนยูไนเต็ดในอนาคตได้แน่นอน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมมองแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย